มันมีอยู่สองประเภท มันมีปลาตาโต ไอ้พวกนี้เขาเรียก
แล้วเอามือดึงหนังมันที่รักมานี่มานี่พี่จะบอก
ปลาเซกล้า เซกล้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งเอามีดวางไว้แล้วเอามีดกดไว้อะแล้วดึงหนังมัน
มีดเราไม่ได้คมขนาดนั้นนะคะ
ก็จะปรื๊ดไปเลยไง
การแล่ปลาสดๆค่ะ
คนจีนถ้าได้กินแบบนี้อะชอบ
เพิ่งตกมาได้เมื่อสักครู่ค่ะ
จีนอ่ะ
มันมีก้างเอาก้างกันออกเองเด้อ
มันมีก้างค่ะ
เราจะกินให้ดูนะคะ
ค่ะ
สดๆทำเอง วาซาบหน่อย
อ๋อมันสดนะมึงอ้าว
ปอบนี่หว่า
อีปอบ
น้ำจิ้มพี่ชัย และดีว่ะ
นี่ค่ะ การแล่ปลาของต้นอ้อจังนะคะ นอกจากจะทำกับข้าวเก่งแล้ว แดกเหล้า
นอกจากจะกินเหล้าเก่งแล้ว
ก็เก่ง แล่ปลาเก่งด้วยค่ะ
ต้องมีติดเลือดมั่ง
เฮ้ยมันกินกันอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อมันดิบนะมึง
วาซาบนิดนึงแล้วก็
เฮ้ย
มันสดจนมันกระเด็นเลย เราไม่ต้องอัดนานเดี๋ยวเราส่งไม่ได้